สวัสดีครับ TeeLek กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มีเคล็ดลับดีๆนะครับ มาแชร์กัน เราจะสามารถเปลี่ยนวิธีการเทรดธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นการเทรดแบบเป็นเจ้ามือนะครับ เราจะเปลี่ยนกราฟธรรมดาให้กลายเป็นเจ้าของคาสิโนได้ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเทคนิคนี้ชื่อว่า Monte Carlo Simulation นะครับ ก็ได้ยินมานานแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งได้ทำการทดลองใช้งานนะครับ ก็ได้ผลดีทีเดียวเลยนะครับทำให้ได้ระบบเทรดออกมาอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็ถ้าใครเห็นตัวนี้นะครับ ก็คงรู้จักกันนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นรูเล็ตนะครับ เป็นรูเล็ตเป็นการเล่นเกมพนันชนิดหนึ่งเนาะ <coughs> วิธีเล่นก็คือเราจะมีลูกกลมๆใช่ไหมมีลูกกลมๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็โยนลงไปนะครับ แล้วก็หมุนหมุนตัวตรงกลางเนาะให้ตัวนี้มันหมุนหมุนหมุน แล้วถ้าลูกกลมๆเนี่ยมันไปลงตรงไหนนะครับ ก็ตรงนั้นก็จะได้รางวัลไปนั่นเองนะครับ ทีนี้หลักการของตัวนี้ก็คือเขาจะแบ่งออกเป็นสีเนาะสีดำกับสีแดง แล้วก็จะมีช่องอยู่ตั้งแต่ 1 ถึง36 นะครับ โอเค ทีนี้เวลาเล่นเนี่ยเราก็สามารถเล่นได้ว่า อ๋อ 1 แดง 2 ดำ 3 4 5 6 เราจะลงเป็นเลขก็ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกลงเป็นคู่หรือเป็นคี่นะครับ ก็คือลงเป็นตัวเลขคู่หรือเลขคี่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแดงดำก็ได้นะครับ ทีนี้คนเนี่ยจะนิยมมากๆเลย เพราะคิดว่าการพนันแบบนี้นะครับ มันโอกาส 50-50 นะครับพอเราโยนลงไปเนี่ยนะครับ มันก็มีสิทธิ์ออกแดงกับดำถูกไหมครับ แต่สังเกตอะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่เจ้ามือเพิ่มเข้ามาก็คือเลข0สีเขียวตรงนี้นะครับ ถ้าออกเลข0เนี่ยก็คือเราก็แพ้นะครับ เราก็โดนกินเหมือนกัน ทีนี้ถ้าสมมุติเราลงเงินที่แดงใช่ไหมครับ เราลงไป100 บาท แต่ถ้ามันออกดำเราก็จะเสียเลย 100% เนาะ แล้วก็ถ้ามันออกแดงเราก็จะได้เงินกลับคืนมา 100 บาทเป็น 200 บาทนะครับ ทุกคนก็จะคิดว่าเนี่ยมันมีความ ความเสี่ยงอยู่ที่ 50-50 ใช่ไหมครับ โอกาสที่จะชนะเนี่ย 50-50 แต่พอมันมีเลขศูนย์เข้ามาเนี่ย มันทำให้เจ้ามือเนี่ย มีความได้เปรียบ มากกว่าเรานิดนึงนะครับ ไอตัวนิดนึงนี่แหละนะครับ ที่ทำให้ เราเนี่ย โดน ในที่สุดเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะชนะแพ้ชนะแพ้ในที่สุดเราจะถูกกินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งหลักการนี้เนี่ยเราเอามาปรับใช้กับตัว ในการเทรดได้นะครับ โดยการใช้หลักการของ Monte Carlo Simulation นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะให้ดูตัวนี้นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัว เว็บไซต์ที่ใช้ในการคำนวณ Monte Carlo Simulation นะครับ สำหรับการเทรด เรามีเงินต้นอยู่ 1,000 บาท นะครับ แล้วก็ความเสี่ยง risk per trade 1 risk per trade ก็คือ สมมติมี 1,000 บาท เราก็จะใช้ 10 เหรียญในการลงเงินเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ลง 10 เหรียญนะ ก็คือถ้าเสียเนี่ย ถ้าเสียนะครับ เราจะเสีย 10 เหรียญหรือ 1%นะครับ ก็คือเงินที่จุดที่ซื้อแล้วก็จุดที่cut loss ใช่ไหม ถ้ามันวิ่งลงมาปุ๊บ ก็คือเราจะเสีย 10 เหรียญนะครับเราไม่ได้เสียทั้งหมดนะ เราเสียแค่ 10 เหรียญตรงนี้ โอเค ทีนี้ <coughs> อัตรา winning rate ผมให้เป็น 50-50 เลย โยนเหรียญมั่วๆไปเลยนะครับ แล้วก็ break even เนี่ย อันนี้ขอข้ามไปนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวเท่าไหร่ แล้วก็ถัดมาเนี่ย ก็จะเป็นจำนวนการเทรดต่อเดือนนะครับ แล้วก็เทรดไปกี่เดือนนะครับ ก็คือ 30 30 ครั้งใน 1 เดือนเนาะ ก็คือวันละครั้ง แล้วก็ 12 เดือนก็คือเทรดทุกวันวันละ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ take profit หรือ stop loss ก็คือ เราให้เป็น 2 นะครับ ก็คือถ้าขาดทุนเนี่ย คือขาดทุน 1%แต่ว่าถ้ากำไรเนี่ยกำไร 2%ขึ้นไปนะครับ โอเค ทีนี้พอเรา simulation ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราจะได้ผลประมาณนี้นะครับ Simulation ผล โดยเฉลี่ยนะครับ โดยเฉลี่ย ถ้าเราเทรด1แบบนี้ 1 ปีนะครับ เราจะได้กำไรอยู่ประมาณ 6,000 นะครับ จากเงิน 1,000 เนาะได้ 6,000 ส่วนเส้นสีแดงคือแย่สุดนะครับ เส้นที่แย่ที่สุดนะครับ ก็เราก็จะยังได้ 3,600 อยู่นะครับ ก็ได้เยอะอยู่ โอเค แล้วก็ อันที่ดีก็ไม่เป็นไร เรามาดูตรงดอดาวนะครับ ดอดาวก็คือเราจะติดลบอยู่ประมาณ 10 11%เนาะ สำหรับ การตั้งค่าแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้จะ จะบอกให้ฟังว่า มันทำไมมันถึงได้กำไรล่ะใช่ไหมครับทำไมมันถึงได้กำไร มันคือสถิตินะครับ เราถ้าเราเทรดสัก10ครั้งเนี่ยอาจจะไม่เห็นผล แต่ว่า ถ้าเราเทรดไป100ครั้งนะครับแล้วเรา backtest แล้วเนี่ย win rate เนี่ยเรา มากกว่า 50% ขึ้นไปเนี่ยนะครับหรือจริงๆสัก 30-40% นี่ก็ได้กำไรแล้วนะ ขึ้นไปนะครับก็ มันจะให้ผลแบบนี้หมดเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เสียเนี่ยเราจะเสีย จำกัดที่ 1% ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนที่ได้กำไรเนี่ยเราได้ 2% โอเคกลับมาที่ตัวระบบเทรดของเราบ้างนะครับที่เรา ออกแบบขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ ตัวนี้ก็จะทำให้ เวลาเราซื้อเนี่ยนะครับเวลาเราซื้อ แล้วมันวิ่งลงไปที่จุด stop loss เราจะเสีย ตามที่ตั้งไว้ก็คือ 1% นะครับ 1% ของเงินรวมทั้งหมดเนาะ เราก็สามารถเสียได้100ครั้งเนาะติดกันนะครับแต่ว่าถ้าเราชนะ เนี่ยเราได้ unlimit เลยนะ หมายความว่า เราอาจจะได้ 0.1 ก็ได้ พอมันขึ้นไปแล้วก็ วิ่งเส้น stop loss เราก็ค่อยๆวิ่งขึ้นใช่ไหมพอมันวิ่งขึ้นเราก็ทำเส้น stop loss ให้มันวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เราจะชนะก็คือ ชนะที่1 0.1 หรือที่1เหรียญ หรือที่2เหรียญที่3เหรียญ10เหรียญซึ่งการเทรดเนี่ย ข้อดีคือมันต่างจากการพนันก็คือตอนที่กำไรเนี่ยเราสามารถกำไรได้แบบ unlimit เลยสมมุติเราไปเจอช่วงที่กราฟมันวิ่งขึ้นแบบแรงๆเนี่ยเราก็ได้กำไรแบบ10เท่า กลับมานะครับทำให้ผลการเทรดโดยรวมเนี่ยของเราบวกขึ้นเยอะนะครับ ซึ่งในคริปโตเนี่ย ก็ทำกำไรได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ จุดเสี่ยงอย่างเดียวก็คือเราจะเสีย1เหรียญ100ครั้งเนี่ยนะครับ 1% เนี่ย ไหม ถ้าเราเทรดไปเรื่อยๆนะครับแล้วเสีย1เหรียญ100ครั้งเนี่ยเราก็จบใช่ไหมครับ กับอีกแบบนึง เราอาจจะ 1% ของเงินที่เหลือนะครับซึ่งสมมติเราเทรดมี100เหรียญแล้วเราเทรดปุ๊บ เสียไป1เหรียญใช่ไหมครับ เงินใหม่เป็น99แทนที่เราจะเสีย1เหรียญเราก็จะเสียแค่แบบ98คือมันก็จะเหลือ 1% 1% ลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ โอกาสที่เราจะหมดเนี่ยไม่มีเลยเพราะว่าเงินที่เราคำนวณไว้เนี่ยนะครับมันก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลง แต่ว่า ตอนที่กำไรเนี่ย มันก็จะกำไร กลับมานะครับก็ได้ผลตอบแทนกลับมาแล้วก็ทำให้ พอร์ตเราโตขึ้นพอพอร์ตเราโตขึ้นเราก็ 1% เหมือนเดิม 1% ไปเรื่อยๆนะครับพอร์ตเราไม้เราก็จะใหญ่ขึ้นพอร์ตเราก็จะโตขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเค ทีนี้ผมได้ทำการเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นเหรียญที่ผมเลือกมาเนาะ ที่มันได้กำไรย้อนหลังนะครับ ตัวนี้ก็วิธีการเข้า ก็คือมันจะมี จุดเข้าตรงนี้นะครับ เป็น trigger เนาะ ซึ่ง ผมก็ได้ ใช้เส้น 2 เส้นตัดกันนะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้บอก ซึ่งจริงๆใช้อะไรตัดกันก็ได้นะ แล้วก็ จุด cut loss ก็คือผมจะใช้เส้น สีแดงตรงนี้นะครับ เป็นเส้น low นะ เส้น low ล่าสุดนะครับ เส้น low ล่าสุด ถ้ามันทำ low ปุ๊บ เราก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนาะ พอเราเริ่มซื้อปุ๊บเนี่ยนะครับ จุด low ก็คือจุดนี้นะครับ เสร็จแล้วพอ low มันเริ่มยกขึ้นเนาะ เส้น low ยกขึ้นยกขึ้น เราก็ ค่อยๆ เหมือนยกเส้น cut loss ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะ แล้วก็พอมันมาแตะเส้น cut loss ปุ๊บเราก็ยอมแพ้ไปนะครับ แต่ว่าจุดซื้อคือตรงนี้นะครับ จุดซื้อตรงนี้เนี่ยเราก็จะคำนวณว่าถ้าจากตรงนี้วิ่งมาตรงนี้ เราจะเสีย1เหรียญ1%เราจะเสีย1%นะครับ แต่ว่าพอมันเลื่อนขึ้น พอมันวิ่งไปเรื่อยๆ มันเลื่อนขึ้นใช่ไหม ตรงนี้เราก็จะเสียน้อยกว่า1%นะครับ โอเค ทีนี้มันก็จะมีจุดที่เราได้กำไรอยู่เนาะ อย่างเช่นจุดนี้พอเราซื้อปุ๊บใช่ไหมครับ ซื้อปุ๊บ แล้วมันก็วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ก็จะทำให้แล้วมันก็จะ มาขายตรงนี้นะครับขายตรงนี้เพราะว่าราคามันตัดลงตรงนี้ ไม้นี้ก็จะได้เยอะเลยนะครับ ตอนที่กำไรเราก็จะได้เยอะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมไม่อยากจะซื้อในราคาที่สูงเนาะผมก็เลยคำนวณเส้น high มาด้วยเนาะ เส้น high ก็คือเส้นนี้นะครับ จริงๆ เส้น high คือเส้นนี้ใช่ไหม เส้น high คือเส้นนี้ แล้วก็พอเวลาผ่านไป high มันก็จะลดลงเหมือนกับ low เนาะ high ลดลง แต่ว่าผมเอา1ใน4ของ high นะ อันนี้คือ high อันนี้คือ1ใน4ของ high ถ้าเราซื้อ อยู่ในโซนต่ำก็คือ1ใน4ของ high เนี่ย เราถึงจะซื้อนะ ถ้ามันอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้นะครับ เราก็จะไม่ซื้อนะครับ เราจะไม่เข้าแล้วประมาณนี้ ก็จะซื้อเฉพาะ โซนอยู่ในโซนของ high 1ใน4ของ high นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้กดราคาซื้อให้ต่ำลง อย่างตรงนี้พอขายออกปุ๊บมันเกิดสัญญาณซื้ออีกครั้งมันก็ซื้อนะครับ ซื้อแล้วก็พอมันร่วงลงมาชนตรงนี้ก็ขายออกก็ขาดทุน ประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตว่า loss เนี่ยเราเสียไป 8 ครั้ง เสียไป 10 เหรียญนะ แต่ว่าตอนที่กำไรเนี่ยเรากำไร 4 ครั้งเอง win rate 8 ต่อ 4 ก็ประมาณครึ่งๆนะครับ แล้วก็ตอนที่กำไรเนี่ยเราได้กำไรถึง 13 เหรียญนะครับ ก็บวกลบหักกันแล้วเนี่ยเราได้กำไร 2 เหรียญนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็จะมีแบบเคสอย่างนี้บ้าง สมมุติเราซื้อแล้วมันพุ่งเนาะ แต่ว่าเส้นตัวนี้มันยังไม่วิ่งเลย เพราะว่ามันเหวี่ยงมากนะครับ ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่เรายอมรับได้นะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการเทรดแบบมอนติคาโลเนี่ยก็คือเราก็ assume ว่าเราจะเสียเยอะเราจะเสียเยอะ แต่ว่าตอนที่กำไรเนี่ยเราจะปล่อยให้มัน let profit run ขึ้นไปเหมือนตรงนี้นะครับ เหมือนเส้นตรงนี้นะครับ เราก็จะได้กำไรเยอะกลับคืนมาในไม้เดียวหรือไม้เล็กๆนะครับ เสียเล็กๆ แต่ว่าตอนกำไรนี้กำไรพุ่งนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ทำการเลือกเหรียญเนาะทำการเลือกเหรียญทั้งหมดที่ back test แล้วไม่ติดลบนะ ผมก็ไม่ชัวร์ว่าไอ้ที่เคยติดลบแล้วมันจะได้บวกไหมอย่างตัวนี้นะครับอย่างตัวนี้กำไรแล้วเนี่ยนะครับ ผมทำแดงไว้นี่คือเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้มันติดลบ ผลการ back test ย้อนหลัง 39 วันเนี่ยมันติดลบนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราเสีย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 เยอะๆเนี่ย10 ครั้งเนี่ยนะครับ พอมัน win ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมพอมัน win ปุ๊บเราได้กำไรคืนมาเลย ได้กำไร 14 เหรียญเนี่ยก็มันก็ไม่ได้ชัวร์นะครับว่าถ้าในอดีตมันเสียแล้วอนาคตก็จะเสีย หรือว่าในอดีตมันกำไรอนาคตก็จะกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเลือกได้ก็คืออาจจะต้องกรองนิดนึงให้มันอยู่ในเลือกกราฟที่เป็น up trend แล้วกันนะครับ กราฟที่ CDC เป็นสีเขียวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้ได้ อาจจะกรองชุดหนึ่งมาก่อน เพราะว่าโอกาสที่จะบวกก็สูงนะครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวลองไล่ดูนะ ตัวนี้บวกแล้ว เดี๋ยวบวกผมก็จะให้มันเป็นเขียวแล้วกัน ตัวนี้ก็บวก โอเค ตัวนี้ก็บวก ตัวนี้ก็บวกเยอะเลย โอเคตัวนี้ก็บวก ที่แดงที่เคยแดงอยู่นี้กลับมาบวกกันหมดเลย โอเค ตัวนี้ก็บวก โอเคนะครับ ก็สรุป ก็คือมันก็ไม่ชัวร์นะว่าภาพในอดีตมันจะกำไรหรือขาดทุนนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้หลักการมอนติคาร์โลปุ๊บเนี่ย ในที่สุดอะมันจะบวกนะครับ ถึงแม้เราจะเสียแต่เราเสียน้อย แล้วก็ตอนที่กำไรเนี่ยกำไรเยอะนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็พอพุ่งขึ้นปุ๊บก็ซื้อแล้วก็วิ่งต่อเลยประมาณนี้ ตรงนี้กราฟมันก็เริ่มวิ่งขึ้นเนาะ เนี่ยเราจุดที่เราซื้อคือตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะคำนวณว่าตรงนี้คือ1เหรียญ ถ้าจากตรงนี้ลงมาตรงนี้ก็คือจะเสีย1เหรียญนะครับ เสร็จแล้วก็พอมันวิ่งขึ้นปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราก็จะได้กำไรแล้วตัว trailing stop ตรงนี้ก็จะวิ่งตามขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามันร่วงลงมาเนี่ยเราก็จะได้กำไรมานิดนึงละตรงนี้นะครับ หมดแล้วครับประมาณนี้เอาไปพัฒนาเป็นระบบเทรดของตัวเองได้เลยนะครับ ระบบ Monte Carlo Simulation เนี่ยไม่ได้กำหนดว่าเราจะเข้าหรือจะออกโดยใช้สัญญาณอะไรเนาะเราเข้าออกด้วยอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าเราเข้ามั่วๆใช่ไหม win rate มันก็ต่ำแล้วก็ทำให้โอกาสที่เราจะทำกำไรมันก็มีน้อย แต่ว่าถ้าสมมุติเราปรับปรุงระบบสามารถหาระบบเทรดที่มันมี win rate สูงขึ้นนะครับเราก็เอามาเทรดร่วมกับตัวหลักการ Monte Carlo เนี่ยก็จะทำให้เราทำกำไรได้นะครับ ซึ่งแค่แทงมั่วๆเนี่ย ถ้าสมมุติเราเทรดได้ 50%เนี่ยก็ถือว่ากำไรแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ก็ลองเอาไปออกแบบระบบโอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย